ครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ ichillphone ก็จะมารีวิวเป็น iPhone 4S นะครับ สอบถามกันเยอะมากนะครับรุ่นนี้ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวกันให้ดูเลยนะครับ นี่ก็เป็นกล่องนะครับผม กล่องก็ทำออกมาสวยนะครับ เปิดกล่องกันเลยนะครับ ครับ ก็จะมีตัวเครื่องอยู่นะครับผม มีคู่มือครับ ซึ่งเราคงไม่ค่อยได้อ่านกันนะครับ สาย USB ครับ เหมือนของแท้นะครับ เป็นพอร์ต 30 พิน หัวชาร์จครับ หูฟังครับ เข็มจิ้มซิมครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ จอ 3.5 นิ้วเท่าของแท้นะครับ งานก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะลองจิ้มซิมออกมาดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ใส่ซิม dtac อยู่นะครับ ถาดก็เป็นเหล็ก เหมือนของแท้นะครับ รองรับไมโครซิมนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูเลยครับ เปิดเครื่องเลยนะครับผม นะครับ บูทโลโก้ Apple นะครับผม เหมือนของแท้นะครับ บูทเป็น Apple นะครับ เปิดเครื่องได้ไวนะครับ นี่ติด กันรอยอยู่รอบตัวเลย ยังไม่ได้ลอก ตรงนี้ ปรับเปิดปิดเสียง จะมีสีส้มตรงนี้เหมือนของแท้เลยนะครับ ล็อกเครื่อง เปิดแบบสไลด์อันล็อกนะครับ โอเคนะครับ หน้าตาก็ interface ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นถามกันมาเยอะนะครับสำหรับ หน้าตาตัวนี้มันเหมือนขนาดไหน ลองดู จากในคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ เมนูกล้องก่อนนะครับ เมนูกล้องนะครับ เดี๋ยวจะเปิดแฟลชนะครับ เมนูเหมือนของแท้นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ นะครับ มีแฟลชใช้งานได้ปกติครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ตอนดูรูปนะครับ โอเคนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ ว่ามันเล่นได้ smooth ไหม เอาใหม่นะครับ สังเกตว่าไหลลื่นตามนิ้วเลยนะครับ ไม่ต้องออกแรงกดนะครับ จอ capacitive สัมผัสเบาๆก็ไปแล้วครับ ตามนิ้วเลยนะครับผม ก็เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับ เกมนี้ นะครับ ดูเป็นเกม Line Pop กันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองใส่เคสกันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ถามว่าตัวนี้ใส่เคสได้พอดีไหม เป็นเคส ของโมชินะครับ จะมาลองให้ดู ใส่ได้ง่ายๆเลยนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับผม โอเคนะครับ ใส่ได้นะครับผม ตัวนี้ใส่เคสแท้ได้พอดีนะครับ จะมาลองเล่นเกม Line Pop กันให้ดูนะครับ เล่นได้ลื่นนะครับ สัมผัสได้ไวไม่มีสะดุดนะครับ โอเคนะครับ สังเกตว่าไปตามนิ้วนะครับไม่มีสะดุดนะครับผม หาไม่เจอนะครับ โอเคนะครับ เล่นได้ปกติเลยนะครับ เหมือนของแท้นะครับ นะครับ จบไปแล้วนะครับ1เกม ครับ เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ ออกเกมนะครับผม เดี๋ยวมาดู เป็น Facebook นะครับ ว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ปกตินะครับ Facebook โหลดเร็วมากนะครับ เล่นได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ กดไลค์ กดอะไรได้หมดนะครับ นะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ไหลลื่นนะครับผม ดูความไหลลื่นกันเอาเองนะครับ กดไลค์ได้นะครับ กดไลค์ได้ กดไลค์ได้ คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคนะครับ Facebook เล่นได้ปกตินะครับ มาดูสเปคเครื่องกันนะครับ คะแนนอยู่ที่ช่วงประมาณ 5,800 ถึง 6,000 กว่าๆนะครับ สำหรับตัวนี้ ความแรงนี่เทียบเท่า Galaxy S ทีเดียวนะครับ คะแนน 5,000 ดูสเปคเครื่องข้างในเลยนะครับ โมเดลเป็น iPhone 4S นะครับ CPU MTK 6575 Single Core 2 GHz นะครับ 1998 หน้าจอความละเอียดตามนี้นะครับ 320 x 480 การ์ดจอแยกนะครับ Power VR 531 เล่นเกม 3D ได้นะครับผม SD card มีให้ถึง8 กิกนะครับ ในเครื่องเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับสเปคเครื่อง มาดูเมนูอัดเสียงนะครับ เหมือนมากนะครับ หน้าตาการอัดเสียงนะครับ โอเคนะครับผม เมื่อกี้เราดูเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับเบราว์เซอร์นะครับผม ล็อตใหม่นี้ไม่เป็น Safari นะครับ แต่สเปคมาแรงขึ้นนะครับผม ถ้าอยากให้เป็น Safari ก็ยังมีล็อตเก่าอยู่นะครับ แต่เล่นเว็บได้ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ ไหลลื่นนะครับ ไหลลื่นกว่า Safari นะครับ มาตัวเครื่อง นี้จะโหลดช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับผม มาแล้วนะครับ รูปขึ้นสามารถซูมเข้าซูมออกด้วยนิ้วได้นะครับ โอเคนะครับผม ไหลลื่นดีนะครับ เดี๋ยวลองดูเป็น iPhone นะครับ ตัวที่รีวิวอยู่ก็เป็นตัวนี้นะครับผม สามารถ ดูเว็บ ไหลลื่นนะครับ ไม่กระตุกนะครับ ซูมสเปคมาแรงมากนะครับ เครื่องนี้ 2 GHz นะครับ CPU นะครับ ดูรูปดูอะไรได้หมด เล่นเน็ตได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ มาดูที่ Memo นะครับ โน้ตนะครับ เหมือนของแท้นะครับผม ดูคีย์บอร์ดกันนะครับ คีย์บอร์ดจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ลบ ได้เหมือนของแท้นะครับ